หากเพื่อนๆชอบใจคลิป หนึ่ง บาทปะทะ หนึ่งล้านบาท แต่ไม่ได้กด subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด subscribe มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ขอทุกคนช่วยกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม โอ้ย เฮ้ยอากาศตอนเช้าช่างบริสุทธิ์จริงๆเลยเฮ้ย ว่าแต่ทำไมต้องมาทำอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยช่างเถอะ เอาละวันนี้ทำอะไรดีนะ จะเผาบ้านนี้ทิ้งไหมเฮ้ยเฮ้ยเผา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 บ้านอะไรฮะโอ้ยบ้าเพ้อเจ้อแล้ว วันนี้นี่ บ้านไม่มีเลยเหรอ <laughs> บ้านบ้านเหมือนเดิมมันยังกับบ้านว่างบ้านเช่าเนี่ยโอ้โห ชีวิตนี้
เร่เข้ามาเร่เข้ามา
เอาเรียกเขาเรียกเรียกเข้ามาเฮ้ยอะไรใครใครซื้ออะไร
เร่เข้ามาเร่เข้ามาอุปกรณ์เวทมนต์สุดวิเศษราคาถูกๆมาซื้อได้นะครับทุกคนครับ
โอ้โหเอ้ยเราขอสักอันได้ไหมของฟรีเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเกิดขึ้นนะ
เฮ้ยอ้าวสวัสดีครับคุณลูกค้าอ้าวทำไมเอเอิร์ธนี่หว่า
เฮ้ยอะไรก็เอิร์ธไง
เฮ้ยไปไปไป
เอานี่นะนี่นะลูกค้าเนี่ย
อืมมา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 ลูกค้าคุณเอิร์ธครับคุณเอิร์ธ
อืมก็ดีหน่อยแล้วทำไมเนี่ยเฮ้ยเพื่อนไอ้นู่มันขายอุปกรณ์เวทมนต์นะเพื่อนอุปกรณ์เวทมนต์เหรอเอ้ยอะไรนะนี่คือหินอะไร
อ๋อไม่เคยเนี่ยดูดิเลี้ยงไอ้เพื่อนอะอะไรอะ
ดินน้ำลมไฟอ่ะ
โอ้ยก็รู้นี่หว่าเอ้ยนี่เจ๋งมากเนี่ย
คือเจ๋งแล้วโอ้ว่าไงว่าไงเอาว่ายังไงทำอะไรขึ้นมาเนี่ยฮะโอ้ ร้านค้าเวทมนต์อ่ะแล้วได้จากไหนมา
ลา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 อะไรไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยไปขโมยมาวะเนี่ยนุ๊บ
ไม่ได้ขโมยจริงๆ
ไปขโมยแล้วมันเนี่ยเฮ้ยชุดเกราะเวทมนต์อะไรเวทมนต์นั่นเหรอเฮ้ยเพื่อนมันน่าจะเสกว่าเสกยาสีเขียวได้นะเพื่อนยาเขียวอะไรมันก็แต่แต่แต่กินนี่ก็จบมาหนึ่งนี่อันนี้ไปเฮ้ยยาเขียวยาเขียวบ้านเป็นซีด
เฮ้ยน่าจะซื้อเพื่อน
เดี๋ยวนะ จะซื้อยังไงในเมื่อนายจะขายไง
เออเอางี้ชูเวทมนต์ใส่เหล้าเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้ว
เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วคือมันก็แค่เอาเท่ไอชุดเวทมนต์เนี่ย
มันก็เท่นะเพื่อนแต่ถ้านายใส่แล้วก็นายมีคาถาก็นายจะเป็นพ่อมดที่แท้จริงยังไงล่ะเพื่อน
พ่อมดแท้จริงกันเหรอโมเนี่ย
ไม่โม้
แล้วเท่าไหร่อ่ะ
อ่าโลเบเซตนี่อ่าราคามิตรภาพราคาเพื่อนด้วย
โหราคาเพื่อนเนี่ยเท่าไหร่อ่ะ
พันหนึ่ง
ว่าว่าไงนะตั้งพันเลยมันสามารถไปซื้อข้าวซื้อต่างๆไม่รู้
ไม่เพื่อนนายไม่เข้าใจถ้าไปซื้อเออถ้านายซื้อแล้วมันก็คุ้มจริงแต่ว่านายมีเวทมนต์นะเพื่อน
อืม มันก็เท่นะเลยเป็นพ่อมดเนี่ยเฮ้ยเราชอบเป็นพ่อมดสีเขียวใช้พลังได้เฮ้ยโอ้ยโอ้ยชอบเลยชอบเลยเสกก็เป็นการเป็นมิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์อะไรไอ้มิกกี้หูป่าเลย เฮ้ยไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อ
อ๋ออะไรวะ
เฮ้ยเพื่อนซื้อนะเพื่อนไม่ต้องเลยแค่ลูกค้าไปซื้อดูดิเออเราไม่มีตังค์กันนะดูแบบ
โอ้ยนี่ก็ไรประโยชน์อย่างเลยโอ้ย
ไปแล้วไม่อยู่แล้วเอ้ยอะไรไม่รู้ อะไรมามาขายเนี่ยฮะร้านค้าเวทมนต์อะไรขายด้วยโอ้ย ทำอย่างกับว่ามันหาได้ง่ายมากเลยว่าแต่นุเอาจากไหนมาเนี่ยเฮ้ย อย่าให้รู้ว่าไหนมานะ อ่าโอเคเฮ้ยลุงสมิธดีกว่าเอาละเดี๋ยวเวลาไปขอตังค์ลุงสมิธแล้วลุงสมิธครับผมแบบหืม อะไรอ่ะเฮ้ยใครอะไรนี้ข้างล่างนี้เฮ้ย อะไรโอ้ เฮ้ย อะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดาว่าที่มันขายของบนได้เอามาจากตรงนี้เนี่ยเฮ้ยบ้าน่ะโอ้ เฮ้ย นี่มันห้องโกดังเก่าๆวะเนี่ยโอ้ มีของเอ้ยมันต้องเป็นของดีแน่ๆเลยเก็บก่อนละกันชึบชึบชึบค้นละกันเฮ้ยกางเกงโอ้ มีกางเกงเรียบร้อยใส่ครบปื๊ดปื๊ดโอ้ยาเก็บยาเอ้ยคาถาเอ้ยยังมีของเหลืออยู่โอ้โอเคเฮ้ย พ่อมดก็เหรอฟึบใส่ฟึบฟึบปึ๊บปึ๊บโอ้โห พ่อมดตัวน้อยเอิร์ธมาแล้วจ้า <laughs> ไม่น่าใช่โอ้ โอ้สุดยอดเลยเฮ้ยเวทมนต์กันเหรอเอ้ยมันจะเจ๋งกันทีเดียว เอาละเวทมนต์อ่าเพียงโอ้ โอ้ ยิงเวทมนต์ได้ด้วยแฮะโห มันอะไรเวทมนต์เวทมนต์วะเฮ้ย ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้โอ้ยเฮ้ยของจริงก็ของจริง เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยมีของฟรีก็ดีดิเฮ้ยเอาละละเอ้ยป๊อปป๊อปป๊อปโอ้ยิงรวยด้วยโอ้โหเจ๋งมากเจ๋งมากเจ๋ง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 เฮ้ยต่อไปนั่นแหละเป็นไฟอ่ะโอ้ฟึบโอ้พลังไฟโหพลังไฟปัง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 โอ้ ต่อไปอะไรเป็นไฟฟ้าเอ้ยไม่มีให้ลองนี่เลยอ่ะเจ้าหมูหมูหมากระแกะมันเนี่ยเอ้ยน่าลองกันเลย คือแซมโอ้ ใช้ไฟฟ้าแสนโวลต์เลยเหรอเฮ้ยอะไรคือไม้หึ โอ้ ความสามารถในการขุดเหมืองทันทีเหรอเฮ้ยโคตรเจ๋งขุดทางกันได้โหย ไม่ต้องมีที่ขุดใช้พลังเวทมนต์ก็ได้เนี่ยเอ้ยโคตรเจ๋งเออแต่พลังจะหมดแล้วเฮ้ยเติมพลังเวทมนต์อ่า โคตรเจ๋งแจ๋วเลยโอ้โหพลังนี้เอ้ย เราเราเราตัดไม้ดิเคยจะได้ ถ้าตัดไม้แล้วโคตรเจ๋งเลยโอ้ตัดได้ด้วยโอ้โห สบายแล้วคราวนี้โห เล็งๆโห นี่การตัดไม้ระยะไกลดูดูดูระยะไกลโอ้โห แต่ว่ามันจะคุ้มไหมเนี่ยเอาพลังเวทมนต์มาตัดไม้เนี่ย <laughs> ไม่มีความคุ้มเลยนะเลยโถ หมดสิบสี่คนด้วยโอเคเอามาหน้าต่อเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง พลังไฟซึ่งโอ้ โห จริงเลยไฟปอมโอ้โหช้าแต่เล็กก็แรงเนี่ยเฮ้ยแต่เอ้ยอะไรอ่ะ ไอ้ ร้านค้าหมดอีกแล้วเหรอเอ้ย ทำอะไรเนี่ยเฮ้ย ทำอะไรนี้โอ้โหลูกค้าเยอะมากเลยอืม แสดงว่าต้องเป็นร้านค้าเวทมนต์อย่างแน่นอนเลยเฮ้ยโอเคลองตีเดโคกตีก่อน เดี๋ยวซิโหโคตรแน่นเลยเขาได้ได้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลุงลุงอ๋อว่ายังไงเขามาซื้ออะไรลุงโอ้ยน้ำไม่รู้ว่านี่เนี่ยเป็นร้านค้าวันที่แข็งที่ดีสุดในที่นี้นะที่ดีสุดอย่างนั้นเหรอโอ้ใช่เวทมนต์นี่มีทั้งความแข็งแกร่งมากมายรู้สึกว่าเขาชื่ออะไรอะสมสมอะฮะสมสมอะแสดงว่ามันต้องเป็นคนรู้จักผมได้เลยคนรู้จักเธอกันเหรอโอ้ยเพื่อนเธอที่เก่งเลยเนี่ยเก่งงั้นเหรอผมว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆได้เลยเฮ้ย นี่มันบักสมชายเฮ้ยสมชายเฮ้ยว่ายังไงเฮ้ย ว่ายังไงสมชายนะแล้วนายเอามาที่เนี่ยสมชายนะเฮ้ยพูดเลยมากก็มาขายของสิเฮ้ย โอ้เสียงแค่ไปสมชายโหอะไรเนี่ย โอ้นี่หมดเหรอทำเองสมชายโอ้ยแน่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 นอนเฮ้ยทำไมติดกากากเฮ้ยเป็นไรปะเนี่ยเออไม่เป็นไรเฮ้ย ต้นน้ำนี่เนี่ยเอิร์ธเฮ้ย เสียงหล่อกันไป <laughs> เสียงหล่อนะโห รู้รู้สึกว่ามีคนต้องการของนายมากเลยนะสมชายนะเออแน่นอนน่ะเป็นมวยที่แข็งแกร่งนะเออน่าสนใจนะไม่เออน่าสนใจนะแล้วเท่าไหร่อ่ะ โอ้ยราคามิตรภาพนะเพื่อนนะเอ้ยคุณคุณนะราคามิตรภาพคุณคุณเนี่ยเท่าไหร่อ่ะร้อยล้านเอ้ยอ่ะ ร้อยล้านโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเอออูสิพวกวิลเลเจอร์ซื้อเลยเฮ้ยโอ้ยราคาที่ถูกมากนะถูกบ้าบออะไรร้อยล้านโอ้โหพาแล้วผมไม่สนละเอ้ยเอ้ยเป็นร้านค้าเนี่ยต้องร้อยล้านเฮ้ยโอ้ยอมเป็นพ่อบนปกติดีกว่าใช้พลังเออเฟี้ยวฟ้าวเฝ้าปุ๊บปุ๊บ ชีวิตนี้โอ้ย บ้าจริงเชียว เฮ้ยอะไรครับเนี่ยเราจะเป็นบนกระจกอย่างนี้ต่อไปกันเหรอโอเคเขาโดนอยู่ เฮ้ย ถ้ามีไอ้ร้านค้าเหมือนกันแล้วก็เอ้ยเอ้ยเอ้ยอืม อะไรอะห้องเก็บของเฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่มันก็ได้เหมือนนี่หว่าอีเกกานาละอีเกกะเกกาหน้าอีเกกาหน้าเฮ้ยโหแสดงว่า เอ้ยโอ้ ข้างล่างต้องมีของดีแน่ๆเลยบางการเอามาขายร้านอื่นราคาร้านที่จริงตัวเองก็เจอนี่หว่าเจอฟรีๆด้วยแสดงว่ามันต้องมีของดีแน่ๆเลยไปครับผมแต่โอ้ โอ้โอ้ข้างหน้าเป็นแต่มันโกเลมเหรออะไรเนี่ยฮะ น้ำไฟ สายลุงแล้วก็น้ำเขียว <laughs> โอเค ข้างหน้าโอ้เป็นเรื่องโกเลมเหรอเฮ้ยกระจอกหน้า เอาละพลังของ magic missile รู้ว่ะเฮ้ย เฮ้ยนี่เนี่ยนี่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 เอานี่ไปกิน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 โอ้โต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 โอ้เธอเธอเธอ เธอเกินไปไหมโอ้ โอ้ไม่ไม่โอ้ยโอเคก็ไม่ถึงขนาดนี้ว่าแต่โอเคเติมกระสุนก่อนเติมกระสุนก่อน เออโอเคมา ลองใช้ไฟไฟซุปไฟฟุบ ปั๊มปั๊มต้องบิดอืมเอาไปนี่ทำไมฮะจะสู้พลังไฟเหรอสู้อ่ะสู้เหรอพลังอ่าไฟฟ้าไฟฟ้านี่ไฟฟ้าไฟฟ้าอืมเออแซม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  โอ้แต่อืมมันก็โอ้ยห่างเลยเนี่ยเฮ้ย เอาละมีมีทรายรู้ว่าเออโอ้ยแต่พลังไฟแรงกว่าไฟไฟ spam spam ไฟสแปมไฟสแปมไฟอืม พี่เสร็จฉันแน่เจ้ากดมันกดเลมเอ๋ยเสร็จแน่เสร็จฉันแน่ <laughs> เออไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าช็อตปีกช็อตช็อตช็อตปีกอืมเอ้ยแซม magic missile เออโหยเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเก่งจะได้เรานะ เอาล่ะเติมพลังก่อนเอ้ยเติมทำไมเมื่อเราเติมทำไมแล้วนี่คือมีอะไรเอ่ยดูสิ เอาล่ะความลับตั้งร้อยล้านนี่คือแน่ว้าวชุดเกราะนั่นเหรอเอ้ยจิงเจ้าใส่แล้วแล้ว cooldown กับโอ้ เข้าที่เร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อือหืออันนี้ไม่เพิ่มเลย โอ้ใส่แล้วดูมีสง่าราศีเหลือเกินโหยเฮ้ยเร็วก็จริงเร็วก็จริง คาถาโอ้น้ำยาโอ้โห คราวนี้ใช้ไม่ไม่หมดแน่นอนเลยต่อไปคืออะไรเนี่ยเป็นพวกแหวนกำไลเหรอ เอ๊ะคือใส่แล้วเป็นพลังมากขึ้นเหรอ ใช้แล้วพลังงานใช้ใช้น้อยลง ใช้แล้วมีโอกาสเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังลดน้อยลง เร็วขึ้นโอ้โห จะโกงกันไปแล้วนะอืม ไหนลองสิโอ้พลังให้มันยิ่งใหญ่กันเหรอเฮ้ยเอาล่ะมาเปรียบเทียบดีกว่าอันเก่าเป็นมิจิไซโอ้เฮ้ยอันนี้ มันแบบ cooldown เร็วเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคือแบบ ใช้ได้เรื่อยๆไม่จำกัดแล้วเหรอโอ้ อุ้ยพลังมหาเวทมนต์ <laughs> โอ้ my god ต่อไปคือโอ้อันนี้คือเอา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 ไม่หมดหมดเลยเหรอเอ๊ะ อันนี้อ่าใช้โอ้ย ทำไมหมดอ่ะ ไอ้เจ้าป๊อปป๊อปป๊อปอันนี้หมดเหรอ อ๋อโถเอ้ยแสดงว่าไอ้เจ้านี่จะมีผลบัฟเลยอย่างนี้เลยฮึบไอ้ไฟ หมดโอ้โหหมดทุกอย่างเลย โอ้ยบ้าจริงโอเคใช้ปกติก็ได้วะ โอ้ยพวกนี้ไม่มีประโยชน์เลย เอาละพลังซันติสซันนั่นพลังคือพลังเลยเอ่ย ฮึบปุ๊บโอ้โอ้โหโอ้ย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 โอ้ ส่งแล้วพลังร้อยล้านโอ้โหโอ้โห โอ้โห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  แต่พลังไม่กลับมาเลย <laughs> ไม่นะพลังโอ้โหเอ้ย บ้าจริงเชียวแต่เอาแค่ใส่ใส่ไหนจะพังอะใส่ใส่นะ โอ้แต่พลังตรงนี้ไม่ไม่พังเลยเนี่ย สงสัยว่าคุณดาวเร็วเกินไป หรือยังไงเออ หรือมันโกงเกินไปใช้งานไม่ได้ฮะ เออไม่น่าใช่โอ้ยโอเคเดี๋ยวเขาไปซ่อมแล้วแหละเออ ให้มันซ่อมโอเคใช่ไหมเถอะ Thunder Blast อ่ะฟอมโอ้ โห พลังโคตรโกง อันนี้พลังไฟปุ้ม บุบ โอ้ แต่มันโอ้โหโอ้โหโอ้โห พลังร้ายแรงกันไปแล้วเนี่ยเฮ้ย อันนี้อะไรฟังคาแซมป๊อปปุ๊ม อันนี้ก็เป็นอะไรพลังอะไรพลังน้ำบอกโอ้ อ่าหมดแล้วโอ้โห ชีวิต ไม่เป็นไรให้ดูส่งไม่ได้แต่พลังเวลานี้ช่างใช้คุ้มจริงเลยใช้ครั้งเดียวคือแบบหืมรอชาต้ายังไม่เสร็จเลยเนี่ย ใช้ไม่ต่อไปได้โถแต่วันนี้ก็เอ้ยรัวอืมปืนกลปืนกลโอ้ อันนี้ก็โกงเนี่ยเออเอ้ยพลังหมดโถเอ้ย แต่มันก็โกงดี